เดี๋ยวได้กำลัง วันนี้วันที่ 2การเดินทาง เดี๋ยวผมกำลังเดินทางขึ้นสอยมาลัย เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะเจ็บตัวหรือเปล่า โอเค มาถึงแล้วดอยสอยมาลัย ถ่ายรูปถ่ายรูป ไป ลุย ขึ้นมาแล้ว โอ้ย โอ้ จะเห็นวิวสักที เนินนี้น่าจะชัน แต่เซ็ตของก็ได้ปะเฮ้ย ชันชันมากเนินนี้ชันมาก ในที่สุดไปให้รอด โอ้ยเนินนี้มันยาวนะวะ เนินนี้มันยาวแท้ ไม่มีหลังคา เสียวเว้ยเสียวเว้ย โอ้ย ในกล้องอาจจะดูไม่ชันนะ แต่ของจริงแม่ง45องศา สวัสดีครับ ขอจอดพักหน่อยครับ กลับมาเดินทางกันต่อเหลือครึ่งทางที่เหลือก็จะถึงยอดดอยแล้ว นี่ก็ ใกล้จะถึงยอดแล้วอีกไม่เกิน3 กิโล ไม่รู้ทางข้างหน้าเป็นไงเหมือนกัน เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> กูจะไปไงเนี่ย <laughs> เดินดูก่อน
ผมว่าผมจะเดินทางสายกลางครับ
สายกลางเลยเหรอผมเดินทางขวาแล้วกัน จะถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาไปเต้นหน้ากล้องหน่อย
ไอ้นกคนสร้างคอนเทนต์ของจริงว่ะ
ถึงแล้ว โดยใส่มาลัยก็ไม่เท่าไหร่ครับนอนๆ โคตรดีใจเลย มันมีคนมาไอ้ลายนั้นเนี่ยเป็นลายเปิดใหม่ ลายนั้นแม่งวิ่งกันจนพังหมดแล้ว นบพอแล้ว พอแล้วเนี่ยตรงนี้แหละพอแล้ว ถึงจุดหมายแคมป์แล้วครับ เป็นไงนบสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยดิ
สุดยอด
สุดยอดเลยนะ
ไม่เสียความรู้สึกเลย ที่ได้ขึ้นมาบนนี้
รู้สึกดี และเรื่องเกียร์นี่จะแก้ปัญหาไงเนี่ย
ไว้แก้กันวันพรุ่งนี้
ไม่แก้วันนี้ขับรถเกียร์หนึ่งไปก่อน
เกียร์เดียวเสียวทุกสะแอก
เสี
เกียร์เดียวเสียวทั้งดอย
ยทุกเนินเสียทั้งดอย สามหำขยำดอยขยำดอย โอ้ยวิว360องศานะครับที่นี่ครับดอยสอยมาลัย นี่ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้ว
แบบนั่งคุยกัน อัดเหมือนอัดบรรยากาศอะไรเฉยๆอะ รอโทร
ย่างพริกนี่เอามาย่างสเต็ก
โอ้ยอุ่นๆเลยอะ เออ โอ้กูว่าแม่ง10 10 10 13อ่ะ12 13บวกลมอีกอะหนาวกว่าเมื่อวานอีกอะ
อืม
คือไอ้ป่าไอ้ภูเขาแถวเนี้ยคนเขาถางกัน แต่ไอ้โซนที่ถางไม่ได้มันก็สมบูรณ์จริง
แต่กูทำไมเขาลูกนี้มันไม่มีต้นไม้ขึ้นมา มันยอดเขา
ด้วยอากาศด้วยมั้ง
ไม่ไอ้เหี้ยมึงดูนะสูงกว่าอีกไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย
หรือไม่มีใครเอามาปลูก
ไอ้บนสอยมาลัยอ่ะ มันไม่มีแบบรากมงรากไม้นะเว้ยแสดงว่ามันไม่เคยขึ้นเลยอะ
อืม
โอ้ยสวัสดีเช้าวันที่ 3วันที่29 มกราเนี่ยแหละ ลมแรงมากเมื่อคืน แม่งฝุ่นเข้าพัดเข้ามาในเต็นท์เต็มไปหมดกูนอนคุกฝุ่นเลยเนี่ย บอกเลยข้าไม่ชอบทราย มันร่วน มันเข้าไปทุกที่
เบาลง
นี่
จับหน่อย
วันนี้มันขาดแคลนทรัพยากรเชื้อเพลิงนะ ต้องเตรียมมาเอง
เฮ้ยดูด้วยเดี๋ยวมันล้น มึงเห็นไหมเนี่ยไหน สี ไฟจอกล้มไหมไฟจอก
นี่ก็ 8:30 เดี๋ยวจะลงกันละแดดเริ่มร้อนเพราะ ข้างบนมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยมีแต่วิว เตรียมตัวออกเดินทาง เดี๋ยววันนี้จะไปที่ไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ต้องลงจากดอยก่อน ระวังนกระวัง ให้ประคองเปล่า
ก็ดีนะ
จับ ลงเห็น
กูกำเบรกอยู่นะ
ยังไงจะไปทางไหนจะเลี้ยวไปทางไหน เลี้ยวให้ไหม อันนี้คือไหลเองนะกูไม่ได้เมื่อกี้กูกำชัดทีพุ่งเลย
ใช่
ถ่ายรูปตรงนี้ไหมเหรอ
แต่ถึงก้อนนู้นป่ะครับ
เอาก้อนนู้นก็ได้ไป อีวัว อีวัวแม่งเต็มถนนเลย ดูมันสิ ดูมัน
สวยจะสวยแล้วเนี่ย
ไอ้เอ้ยเจอเจ้าหน้าที่ว่ะ ขอทางหน่อยครับ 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 อึ๊บ อึ๊บ ไม่เหลือภาพกีฬามัน เฮ้ยไอ้ดำ หวงที่นะ ตอนนี้มาถึงหน่วยกลางทางแล้ว เดี๋ยว ครึ่งทาง ก็จะลงจากเขาแล้ว ไปต่อ โอ้ย ลง ตรงนี้ทรายเยอะจัง อ๋อจะถึงแล้วครับ จะลงมาถึงข้างล่างแล้ว นิดเดียว นี่นะครับ เป็นเนินแรก ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น นบถึงจุดเกิดเหตุแล้ว นี่ครับเพื่อนผม คว่ำตรงนี้ เสียงอย่างดัง ลงมาถึงข้างล่างแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็ลงมาจาก สอยมาลัยเรียบร้อยแล้ว พา ผู้ประสบอุบัติเหตุ มาซ่อมยานนี่ที่อู่ สอยมาลัยกาลาด